Like Nastya.
สวัสดี
มาเล่น
เวลาของรายการเพื่อการศึกษา
ด่านแรกเกี่ยวกับการรีไซเคิล มาเป่ายิงชุบ
อืม
หนึ่งสองสาม
ไป
แหวะ
พ่อไม่ใช่ อันนี้รีไซเคิลไม่ได้
อืม
ต่อไป
ต่อไป
เรียนรู้เกี่ยวกับสี ต้องผสมสีให้ได้สีเขียว
โอเค ไม่เห็นมีสีเขียวเลย จะลองผสมสีน้ำเงินกับสีเหลือง
สีฟ้าและสีเหลือง
สีเขียวเห็นไหม เทียบดู อืม ต้องเพิ่มสีเหลือง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จ สีต่อไป
ไป
สีแดง
ว้าว
ว้าว สีแดงก็ไม่มี ลองใช้สีเหลือง ชมพู
อืมไม่ใช่สีแดง อาจต้องใส่สีส้ม
ชมพูกับเหลืองได้สีแดง เย้หนูชนะอีกแล้ว
ถึงเวลาแข่งกันแล้ว
ต่อไปหมวกหันษา
กฎของเกมก็คือนาสยาและพ่อต้องเลือกหมวกเหมือนกัน
ไม่ไปเปลี่ยนอันใหม่
คิดเหมือนนาสยาคิดเหมือนนาสยา
เฮ้ยน่ารักจัง
อ่า
อ่า
หมวกต่อไป
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
พ่อชอบอะไรอ๋อ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
แ
แรนแรนแรน
ต่อไป
อ่าฮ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 ่าอืม
อาจจะมา
อ่าฮิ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  ชนะ
เย้ ได้เวลามาเรียนรู้กันแล้ว
อู้
มาเป่ายิงชุบ
อ่าโอเค
เรามีอาหารมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ อาหารไม่มีประโยชน์ใส่กล่องนี้ อาหารมีประโยชน์ใส่กล่องนี้หนึ่งสองสามเริ่มได้ ไม่มีประโยชน์ ใช่ น้ำเหรอ อืม มีประโยชน์
ใช่
มันฝรั่งไม่ดีแน่ ช็อกโกแลตไม่มีประโยชน์ เลมอนมีประโยชน์ อืม ขนมหวาน ไม่ดีแน่ๆ มันฝรั่งมีประโยชน์ โซดาไม่มีประโยชน์ แอปเปิ้ลมีประโยชน์ มะเขือเทศดีมาก กล้วยมีประโยชน์ ซอสมะเขือเทศ อืม ไม่ ไม่มีประโยชน์ เย้ ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว
การให้ความรู้รอบต่อไป สัตว์
หนูชอบสัตว์ สัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม กับสัตว์ป่า
มีเวลาแค่หนึ่งนาทีนะ
เริ่มได้ เพนกวิน สัตว์ป่า หมาป่า สัตว์ป่า กวาง ฟาร์ม อุ๊ปส์ ไม่เป็นสัตว์ป่า แพะ ฟาร์ม สิงโต สัตว์ป่า ม้า ฟาร์ม แพนด้า สัตว์ป่า เสือขาว สัตว์ป่า หมา ฟาร์ม ลามะ ฟาร์ม หมู ฟาร์ม แมว ฟาร์ม หมี สัตว์ป่า ม้าลาย สัตว์ป่า วัว ฟาร์ม ช้าง ฟาร์ม
ช้างไม่ได้อยู่ในฟาร์ม
เฮ้ย สัตว์ป่า แกะ ฟาร์ม ไก่ ฟาร์ม ยีราฟ สัตว์ป่า เย้
เก่งมาก
และลูกได้ของขวัญจาก Like Nastya
เย้
เย้
ผ้าห่ม อืม นิ่มมาก
หมอน อืม
นี่แก้ว
เคสมือถือ
ว้าว อืม
โอ้ โอ้โหโหโห
เจ้าเหมียวนี่เอง
สมุด
ว้าว ว้าว อะ บายบาย Next video.
หวัดดี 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 โอ้
Hi.
อืม
อือฮึ
Oof. Ow.
ฮี
เฮ้อ
ฮะว่าไงคะ อืม ฮะ อืม
เอออืม อืมอืมอืมโอ้
ว่าไงคะ โอเค ต้องจ่ายเงินนะคะ
อืม <gasps> โอ้ อืม อืม
จิ้งหรีด
อืม เออ เออ อืม ขอโทษนะครับ ผมขออาหารหน่อยได้ไหม
ต้องโทรสั่งค่ะ
โอเค โอ้
อ๋อ ค่ะ
หา
อยากสั่งอะไรคะ
ขอนักเก็ตไก่ครับ
โอเค ได้ค่ะ เจ้าไก่กุ๊ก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  เจ้าไก่กุ๊ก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  ฮะฮะ อืม ไม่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 
อืม
อือฮึ ไก่ได้แล้วค่ะ
อา โอ้ อาหารของเล่น
ประกาศค่ะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย มันไม่ใช่เวลานอน
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่า อรุณสวัสดิ์ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ ตื่นเร็ว
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ฮะห้องน้ำนี่ไง
อะไรนะ อืม ห้าดาวเหรอ ไม่ หนึ่งดาว
บายบาย หืม สระว่ายน้ำใหม่ อืม หกดาว
ฝันดีนาสยา
ฝันดีค่ะพ่อ พ่ออย่าปิดไฟ
โอเค โอเค โอเค
ค่อยยังชั่ว หนูไม่ชอบมืดๆเลย
อ้ว อ้ว มาเร็ว
น่ากลัว
อย่ากลัวไปเลย
ว้าว
ว้าว
ว้าว วิบวับ พ่อใส่อันนี้
โอเค
ลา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 
อ่าฮะ
อ่ะฮ่า ว้าว คูล ดูนี่สิวิบวับไปหมดเลยวิบวับวิบวับ ฮะเงาอะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกังวล นี่แมวลูกเอง อือ อือ ดูสิ
น่าสนุกอะขอลองบ้าง เป็นรูปหมา เฮ้ยตุ๊กตาไดโนเสาร์ ฮ่า
ได้เวลานอนแล้ว
ไม่ต้องค่ะ หนูไม่กลัวความมืดอีกต่อไปแล้ว <gasps> ความมืดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน ฝันดีนะ นับหนึ่งถึงสิบ
ไปกัน
อืม ชิปส์
อืม
สอง ว้าว สามตาหนูตาหนู ว้าว นักเต้นสามคน
สี่ตาพ่อแล้ว โอ้
จุ๊บน้องแมว <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่
แหวะ
ห้า สติกเกอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
ห้า challenge ผลไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก องุ่น
องุ่น
มะนาว
มะนาว อืม มันฝรั่ง
No นี่แก้วมังกร
โอ้ กล้วย
เย้
กีวี
No มันคือมะละกอ มะพร้าว
อืม มะพร้าว
เย้
เย้
ต่อไปเลขเจ็ด ว้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ว้าว <laughs> แปด
อืม
ต้องใส่ของแปดอย่าง
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ๋อว้าว challenge น้ำผลไม้ อืม อืม น้ำทับทิมใช่ไหม บลูเบอร์รี่ องุ่น เย่ มะม่วง
ไม่
อ่ะกล้วยต่างหาก เมลอน
อืม ใช่
รสหมากฝรั่ง
อืม ใช่ ไม่ ลิ้นจี่
อ้าแตงโม เลมอน
อืม
สิบหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ ว้าว
ว้า วบายนะ หวัดดี ฉัน นาสยาหวัดดี ฉัน สเตซี่ ฉันเก็บเตียงเองทุกวันเลยนะ โอ้ฉันแปรงฟันทุกวัน วันละสองครั้งฉันสุภาพ ขอบคุณค่ะเอออืม มันไม่อยากกิน
หนูอยากได้นี่ไหมจ๊ะลูกรัก
ก็ได้ฉันล้างจานเองทุกครั้งหลังกินข้าว พอแล้ว อิ่มมากแล้ว ฮะ ไปทิ้งไม่ไหวอ่ะ เหม็น ฉันเก็บห้องเรียบร้อยเป็นประจำ <laughs> ฉันทำการบ้านส่งทุกครั้ง ฉันรัก ฉันรัก ฉันรักทุกคน ฉันกินอาหารที่มีประโยชน์
อืม
อืม ย่ามีย่ำ
อันนี้สำหรับลูกนะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ นี่หมาเหรอ หนูอยากได้มานานแล้วค่ะ แล้วไหนหมาหนู หนูก็จะเอาเหมือนกัน ไม่ เด็กที่ทำตัวดีเท่านั้นแหละที่จะได้ของขวัญ เพื่อนๆ ลองคิดดูสิว่าอยากจะทำตัวเหมือนนาสยาหรือว่าสเตซี่